สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้พร ออนทัวร์ จะพามาเที่ยวดูสวยๆ ดูสวนนงนุชพัทยาค่ะ มาเที่ยวดูด้วยกันนะคะ ต้นไม้สวยงามมาก
ด้านหน้านะครับคือเนอร์เซอรี่บอนไซของเราต้นกระบองเพชรสูง
มีสิ่งของต่างๆมากมาย แปลกตาแปลกใจ
ซ้ายมือสามกระถางนั่นคือกล้วยแดงอินโดนั่นเอง
ต้องขอขอบพระคุณ เพื่อนแมวที่รักมากๆ ที่เอื้อเฟื้อวิดีโอมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆ
ส่วนในกระถางสีดำใหญ่ๆสองข้างทางที่คุณลูกค้าเห็น
ถ้าใช่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นะครับ นั่นคือต้นมะกอกโอลีฟนะครับต้นแค่นี้นะครับมี
เดี๋ยวฟังเสียงบรรยายจากเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
นั่นเอง ครับผม ด้านซ้ายมือเราก็ดัดเป็นเลขแปดเลยนะเป็นตัวเลขมงคลความเชื่อของคนจีนนั่นเองเชื่อไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ส่วนต้นสูงนั่นคือต้นมะขามนะครับเป็นมะขามเลื้อยนะครับใบจะห้อยลงมาให้เราเก็บผลเลยนะครับผม ซ้ายมือลำต้นสีดำๆนั่นคือต้นตะโกนั่นเองที่มาของคำว่าดำเป็นตอตะโกนะครับบางต้นมีอายุมากกว่าแปดสิบปีเลยครับผม เข้าสู่เรือนไม้ภายในนะครับเราจะมีทำไม้ด่างด้วย ก่อนจะซื้อนะครับให้ติ๊บคุณลูกให้ติ๊บโชเฟอร์ดีกว่าครับผม
แสนเอง สองแสนเองต้นละแสนเองสองต้นพอมารอบนี้
ครับผม ครับขอติ๊บคนยี่สิบพอครับไม่ต้องถึงแสน ซ้ายมือเป็นเซเว่นพนักงานนะครับส่วนทางด้านขวามือคุณลูกค้านะครับศูนย์ประชุมนานาชาติหรือไหนนั่นเองรองรับงานประชุมใหญ่ๆได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนเลยล่าสุดประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สนะครับที่นี่คุณแอนชิลีคว้ามงกุฎไปครองนะครับที่นี่เลย ปีสองพันสิบแปดก็ประกวดนางงามจากทั่วโลกเลยนะครับคนขับรถเพลินเลยครับผมนะ อันนี้คือการ์เด้นเซ็นเตอร์ของเราทางด้านซ้ายมือศูนย์จำหน่ายพันไม้นะครับอยู่ตรงบริเวณทางออกใกล้ลานจอดรถเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปส่งคุณลูกค้าเข้าไปชมก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันชมสวนเพลินครับผม ครับ ยังไม่มาครับสายๆน่าจะเยอะเลยครับผมจะขับรถไป ใช่ครับเมื่อวานก็เยอะมากครับ อ่าเราก็ได้นิดหน่อยครับภาษาอังกฤษนะครับ
ลองหน่อยลองหน่อย
อ่าเดี๋ยวขออภัยนะครับแป๊บสักครู่ครับ <laughs> ขวดน้ำครับผม
แล้วว่ากดเหรียญ
ขอบคุณครับ ครับ <laughs> ใช่ครับเขาเลือกแถวนี้เขาเลือกตั้งกันครับผม เป็นหมาคือหมาหอนนั่นเอง ตอนเย็นนี้หลังหกโมงซื้อได้แล้วครับ ครับ
ทำไมเขาไม่ให้ตรงไป นี่ก็พากลับแล้ว ก็พากลับแล้ว
ซ้ายมือมะกอกโอลิฟนั่นเองนะครับอ่าต้นละแสนกว่าบาท
เรามาทางนี้ค่ะ เมื่อกี้เราผ่าน เราผ่านตรงนี้
น้อยไปไหม
เนี่ยเราผ่านตรงนี้ไง
คนดูแลสวนนี่ประมาณกี่พันคนคะ เจ็ดร้อย
พันเจ็ดร้อย
พันเจ็ดร้อย เดี๋ยวขอมาสมัครงานรับไหมคะ เบื่ออะไรอยู่ใต้
แล้วก็มีคอลเลกชันบอนสีไว้เยอะแยะเลยให้คุณลูกค้าได้ชมครับเนอร์เซอรี่นี้ค่อนข้างจะมีราคาสูงนะครับทางศูนย์นุชเราห้ามเด็ดขาดเลยห้ามให้ลูกค้าลงเดินนะครับชมสวนตรงนี้เราจะให้ขึ้นรถชมสวนอย่างเดียวเลยเราไม่ให้เดินครับผม กลัวลูกค้าเดินเหนื่อยนะครับ
เดินแล้วหยิบ
ฝรั่งเศสสองส่วนนะครับประมาณสิบไร่นะครับ ด้านหน้าคุณลูกค้านะครับคือป้ายหินของเราเรานำหินแม่น้ำก้อนเล็กๆมาเรียงกันเป็นสวนนงนุชหนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลกเราติด top สิบเลยจากการโหวตของเว็บไซต์ดังทั่วโลกครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าเข้าป่าก่อนนะครับผมหรือสวนปาล์มโลกนั่นเอง ซ้ายมือในกรงมะพร้าวทะเลหรือมะพร้าวก้นสาวนั่นเองเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่าใช้ระยะเวลา สี่สิบ ปีนะครับอ่าเกือบ สี่สิบ ปีลูกจะสุกถึงจะกินได้ครับผม <laughs> เราก็มี Four Tower สี่หอคอยแต่ละประเทศอยู่ด้าน สวนนงนุชเรายังได้เป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมขององค์กรปาล์มโลกด้วยสองสมัยเลย ทางด้านขวามือคือไซยักษ์ปาปัวนิวกินีของเรานั่นเองตอนนี้ต้นยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวอีกห้าสิบปีค่อยมาดูกันใหม่นะครับผมอาจจะโตขึ้นครับผม คุณลูกค้ามองตรงขึ้นไปทางด้านขวามือจะเห็นธงชาติไทยนั่นคือค่ายลูกเสือนงนุชอ่าเนอร์เซอรี่เฟิร์นของเราก็มีพันธุ์เฟิร์นมากมายเลยนะครับอยู่สองข้างทางให้คุณลูกค้าได้ชมกันด้วย ซ้ายมือเราก็จะมีบอนสีอยู่ด้วยเดี๋ยวเราจะได้เห็นเยอะมากกว่านี้ครับผม ถัดมาทางด้านซ้ายมือต้นหนวดปลาหมึกด่างยักษ์ของเรานั่นเอง ส่วนทางด้านขวามือชงโคนะครับเป็นชงโคด่างของเรานะครับ ซ้ายมือกวักสีเขียวๆคือ King of King นะครับส่วนนงนุชได้นำบางส่วนใช้ในงานพระราชพิธีในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยครับผม ส่วนในกระถางสองข้างทางนั่นคือพิโลเลยครับนะครับ อ่าบริเวณนี้ก็คือเนอร์เซอรี่สับปะรดสีเป็นเนอร์เซอรี่ที่สองเนอร์เซอรี่แรกเราผ่านมาแล้วนะครับ ด้านบนเป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนและอู่ทองนั่นเองมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีเลย ส่วนทางด้านขวามือผ้าสามสีพัดอยู่นั่นคือต้นสีมหาโพธิ์นะครับเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นเองครับผม ส่วนทางด้านขวามือสวนฝรั่งเศสหนึ่งของเรานะครับเราจำลองมาจากพระราชวังแวร์ซายประเทศฝรั่งเศสผสมผสานกับเจดีย์แต่ละจังหวัดของไทยเรานะครับเจดีย์สีทองนั่นเองหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนธงหลายๆสีที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ทางด้านขวามือไกลๆนั่นคือธงมนตรานะครับจากประเทศภูฏานนะครับกษัตริย์จิกมี่นะครับจากประเทศภูฏาน อ่ามอบให้นะครับ ให้เอกอัครราชทูตจากประเทศภูฏานมามอบให้สวนนงนุชเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองครับผม สำหรับสวนฝรั่งเศสถ้ามองมุมสูงนะครับจะเป็นรูปทรงเรขาคณิต ยังไม่ผ่านครับด้านหน้าคือไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลกนะครับ ที่อันนี้ก็เป็นจุดจอดรถที่สองของเราด้วยครับผม ขวามือนะครับด้านบนก็จะเป็นหุบเขาไดโนเสาร์นะครับ มีไดโนเสาร์พวกกินเนื้อพวกทีเล็กอยู่ด้านบนด้วย ไดโนเสาร์ทุกตัวเราปั้นขนาดจริงอ่าเรามีผู้เชี่ยวชาญได้ทำการศึกษาข้อมูลก่อนทำการปั้นนั่นเองนะครับ ซ้ายมือด้านบนคือศาลาสี่เมื่อของเรานั่นเองครับแอนดูคาซัสคาคัสนะครับผม เราจะมีต้นแผ่บารมีหรือหูกระจงนะครับถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่เห็นหูกระจงนี่แหละครับผม มาดูทางด้านขวามือครับคุณลูกค้านะครับเชิญชมรากสีทองนะครับสังเกตโคนรากมันนะครับ อาจจะเป็นสีทองนั่นเองหาชมได้ยากนะครับราคาไม่ต้องพูดถึงเลย
ดีนะ
อันนี้ตะบองเพชรยักษ์ครับผมมาถังเช่าถังทองนั่นเองนะครับจากสเปนและจีนครับผม ครับ บริเวณนี้ก็คือเนอร์เซอรี่สับปะรดสีนั่นเอง มีมากมายหลากหลายสีสันเลยนะครับสับปะรดสีของเรามีทั้งโชว์ใบทั้งโชว์ดอกนะครับโชว์ดอกที่อยู่ฝั่งข้างทางด้านซ้ายมือ ส่วนของรถเรานะครับมีการเล่นเซ็นเตอร์ด้วยศูนย์จำหน่ายพันไม้อยู่ตรงบริเวณทางออกใกล้ลานจอดรถเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรถเราจะขึ้นเนินนิดนึงนะครับไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่าถ้าไม่ขึ้นไม่ไหว ขวามือด้านบนคือประติมากรรมวัดภาพด้วยหินนะครับสวยงามเลยทีเดียวอ่าเดี๋ยวรถเราจะเอียงซ้ายนิดนึงนะครับคุณลูกค้าจับให้ดีๆเดี๋ยวตกไปบ่อปลาช่อนยักษ์นะครับ ครับผม ครับผม ให้ปลาทูครับไม่ชอบกินปลาทู บริเวณนี้นะครับคือสวนป่าหินของเรานั่นเองเราใช้หินทรายหินแม่น้ำจากอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเราใช้รถเทรลเลอร์ขนมาจากปราจีน ใช่ครับ เป็นพืชตระกูลลิ้นมังกรนะครับ ทางสวนนงนุชนะครับเราจะไม่ให้ลงเดินชมสวนตรงนี้นะครับเราจะให้ขึ้นรถชมสวนอย่างเดียวคาดว่าถ้าปล่อยให้เดินทุกวันทุกวันตะบองเพชรของเราน่าจะร่อยหรอลงไปเรื่อยๆนะครับ หัวถังเล็กๆเหมาะแก่การเก็บใส่กระเป๋าครับผมกระเป๋าสะพายนะไม่ใช่กระเป๋ากางเกง อ่าเดี๋ยวคุณลูกค้าถ่ายรูปกันได้ทางด้านซ้ายมือมองเข้าไปในเนอร์เซอรี่ตะบอง